XPENG G หก ปรับใหม่หน้าตาใหม่ทั้งภายนอกและภายใน บอกเลยว่าลงตัวกว่าเดิมเยอะมาก ด้านหน้าเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับโลโก้สีดำไฟ light bar แนวยาวไม่มีช่องแหว่งแล้วทำให้ด้านหน้าผมว่าสวยกว่าเดิมเยอะมากๆ ช่องดักลมข้างล่างอะไรต่างๆ ยังคงคล้ายของเดิมแต่ไม่มี LiDAR มาให้แล้วครับ รวมถึงครั้งนี้ล้อลายใหม่สี two-tone ลายแปลกตานิดนึงขนาด ยี่สิบ นิ้ว ด้านข้างมีกล้องมาให้เยอะเหมือนเดิมแต่อันนี้ครับไฟสีฟ้ามาให้ใหม่ บอกสถานะว่ารถมันขับเองอยู่ และด้านท้ายเปลี่ยนฝาท้ายใหม่ใบปัดหลังมีมาให้ แต่ฝาท้ายมีแบบ ducktail ขึ้นมาเล็กน้อยดูมีมิติขึ้นกว่าเดิมครับ และอาจจะช่วยเรื่องแรงกดด้านท้ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ส่วนกันชนด้านล่างต่างๆ นั้นเหมือนกับรุ่นก่อนหน้าไฟเบรกยังคงอยู่ด้านล่างครับ ฝาท้ายไฟฟ้าต่างๆ ให้มาครบ และอันนี้คือสีใหม่ของเขาด้วย ห้องสัมภาระกว้างขวางเหมือนเดิมครับ มีที่ใส่ของด้านล่างลึกพอสมควรเลย รวมถึงแบตเตอรี่ แปดร้อย โวลต์และอัพการชาร์จไวเป็น ห้า ซี แล้วครับทำให้ระยะเวลาการชาร์จไวขึ้นกว่าเดิมไปอีก ภายในเพิ่ม detail ตัวหนังเบาะวัสดุดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ แต่หลังคากระจกยังคงไม่มีม่านครับ แต่พวกขอบประตูพวกแผงประตูออกแบบใหม่ทั้งหมด ambient light เยอะขึ้น เอาจริงๆผมว่าดูพรีเมียมสมราคาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ และที่ผมชอบมากที่สุดคือภายในเขาเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่แล้วเปลี่ยนภายในยกคอนโซลใหม่หมดเลย จากที่รุ่นก่อนพวงมาลัยแปลกๆ อันนี้คือสวยลงตัวเลยครับ รวมถึงออกแบบช่องแอร์ต่างๆ ใหม่ทั้งหมดคอนโซลใหม่ทั้งหมดครับเล่นสี two-tone ได้สวยขึ้น และกระจกมองหลังเป็นแบบดิจิตอลมาให้แล้วครับ และระบบช่วยขับก็ดีขึ้นด้วยชิป Turing เอ ไอ ของทาง XPENG เขาเอง ส่วนในไทยคาดว่าต้นปีหน้าเจอกันครับ